เอาใครจะไปหยิบช้อน จีจี้เลยจ้าจ้า
ไปหยิบไม่ให้กิน
หยิบช้อนไหมจ๊ะ
ที่ท้อง
โอเค โอ้ เอาไปหยิบเร็ว ไปหยิบเร็ว หยิบช้อนมา หยิบช้อน โอเค โอ้โห
หยิบมาแค่ช้อนเดียวนะ
เอามาสองนะ เอามาสอง สองช้อนสิ อีกช้อนหนึ่ง โอเค เอาเอาไปให้พี่สาว เอาให้จีจี้ แล้วโอ้โห
Thank you.
แบ่งกันใช่ไหม ไปเอาถ้วยด้วยสิจ้าจ้าหนูไปเอาถ้วยสิ
บอกกี่ถ้วยสิ
บอกกี่สิกี่ถ้วยสองใบ ถ้วยสองใบ เอาไปเร็ว ไปหยิบถ้วย ไปหยิบถ้วยอ๊บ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 มาเร็ว ไปเร็ว
กลับมาเร็วๆนะ
มาเร็วๆนะ รออยู่นะ
ไม่ เดี๋ยวหมด
<laughs> แล้วดูพี่สาวสิ โอ้โห แล้วเนี่ยอะไรคือหนูจะกินหมดทั้งสองอย่างเลยเหรอ
เอาใช่
เอาจริงอ่ะ
หิวหิวอ่ะ
โอ้โห ถ้วย เอาถ้วยให้น้องหน่อย อ้าว กลับมาไม่มีถ้วย ไปเอาถ้วยก่อนสิ ไปแล้วไปแล้วพี่กี่หยิบให้แล้วไปหยิบมาเร็ว ไปเอาให้แม่หน่อย
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
ชาเข็ม
ก็ใช่ไงอ่ะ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 โอเคอ่ะเอาถ้วยไปเอาไปกินไปเอาถ้วยไปกินไปเอามาหยิบช้อนมา ไม่เอาถ้วยก็ได้อะ โอ้โห นี่ไงกี่หยิบมาให้แล้ว
เก็บโต๊ะด้วย
โอเคขอบคุณค่ะเก็บโต๊ะ